ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวไหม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 
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำต้นไม้เรื่องนี้ส่งเข้ามาจากคุณปายครับ คุณปายเล่าว่าเท้าความก่อนนะคือว่าบ้านยายเราตั้งแต่สมัยรุ่นทวดเขายกที่ดินของบ้านส่วนหนึ่งให้กับวัด ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้บ้านยายเราคือติดกับวัด ติดแบบแนบชิดเลยค่ะ แล้วที่วัดนี้จะมีป่าช้าอยู่อีกฝั่งหนึ่ง คนละฝั่งกับบ้านยายเราส่วนอีกด้านหนึ่งซึ่งติดกับบ้านยายเราจะเป็นป่ารก และเรื่องมันก็เกิดขึ้นที่ป่าฝั่งนี้ล่ะค่ะ เมื่อประมาณ2 เดือนก่อนพระที่วัดได้มาขอให้พ่อเราไปช่วยตัดต้นไม้ในป่าให้หน่อย เพราะจะทำการปรับปรุงสถานที่วัดสร้างกุฏิเพิ่มส่วนไม้ที่ตัดทิ้งไปจะยกให้เอาไปเผาถ่านขาย ทีแรกแม่กับยายเราไม่ยอมจะปฏิเสธให้ได้ แต่สุดท้ายไม่รู้ยังไงพ่อกับพี่สาวเรากล่อมจนแม่กับยายยอม วันต่อมาก็เข้าไปตัดต้นไม้กันมีเราพ่อแม่ยาย พี่สาว พี่เขย และก็หลานชายวัย3 ขวบ วันแรกก็เริ่มจากต้นกระถินเล็กๆ น้อยๆรอบนอก ไม่มีอะไร พอวันที่2นี่สิ วันนี้ตัดลึกเข้าไปในป่าซึ่งมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นเยอะมาก เดินกันเข้าไปไม่นานหลานชายก็สะกิดเราว่าพี่ปายปาย ใครก็ไม่รู้เยอะแยะเลย ยืนดูอยู่ ไอ้เรานี่หันขวับเลย แต่ก็ไม่เห็นมีใคร หลานก็ยังยืนยันว่ามี แต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ตัดกันไปเรื่อย จนมาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มันคือต้นหูขนาดใหญ่มาก โดยก่อนจะลงมือตัด แม่เราก็ทำการจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อน ซึ่งตอนกำลังจุดธูปอยู่นั้นจู่ๆลมก็พัดมาแรงมาก พร้อมกับหลานเราก็ตะโกนขึ้นมาว่ามีคนยืนอยู่บนต้นไม้ ตัวดำปี๋เลยเราเลยเงยหน้ามองตาม ปรากฏว่าเห็นเป็นผู้ชายยืนอยู่จริง ก่อนจะหายไปต่อหน้าต่อตาเฉยๆ ตอนนั้นเราชวนแม่กลับเลย คือไม่เอาแล้ว เรากลัว แต่พ่อกลับบอกให้ช่วยกันก่อนใกล้จะเสร็จแล้ว แม่เราก็จุดธูปไหว้อีกครั้ง เพื่อให้เราสบายใจขึ้น ทีนี้พ่อเราก็เริ่มลงมือตัดต้นหูทันที โดยพ่อเป็นคนตัด เราพี่สาวพี่เขยแม่ช่วยกันดึงต้นไม้ให้ล้มไปตามทิศที่ต้องการโดยมีการบากหน้าต้นไม้ไว้ก่อนแต่แล้วพอถึงจังหวะที่ต้นไม้จะล้มมันกลับล้มไปในทิศทางตรงกันข้ามซึ่งทิศที่ต้นไม้ล้มไปนั้นคือทางที่พ่อเรายืนถือเลื่อยอยู่พ่อถึงขั้นต้องล้มตัวหลบต้นไม้ที่ล้มเข้าหาทำให้ต้นไม้ล้มเข้ากระแทกต้นไม้ต้นอื่นหักมาฟาดพวกเราที่ยืนอยู่อีกด้านจนบาดเจ็บกันไปไม่น้อยซึ่งมันแปลกมากๆที่ต้นไม้ล้มไปทางนั้นได้เพราะพ่อได้ทำการบากหน้าต้นไม้และมีคนหลายคนดึงเอาไว้อยู่ด้วยทุกอย่างที่ว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะแต่เรากลับได้แต่ยืนอึ้งตัวแข็งไปเลยเพราะภาพที่เราเห็นเมื่อครู่คือผู้ชายตัวดำคนเดิมตาแดงก่ำยืนอยู่บนต้นไม้ที่กำลังล้มเข้าหาพ่อเราพร้อมกับเอามือชี้หน้าพ่อเราไปด้วยแม่เลยต้องบอกให้กลับกันเพราะไม่ไหวแล้วก็เล่นกันถึงชีวิตเลยจนพ่อก็ต้องยอมพากันกลับมาทำแผลที่บ้านส่วนเราได้แต่เดินตามไปเงียบๆไม่กล้าพูดอะไรแม่กับยายมาเล่าทีหลังว่าที่ตรงนั้นน่ะคือป่าช้าเก่าคนสมัยก่อนเขาจะรู้จักกันดีแต่คนรุ่นหลังไม่รู้หรอกจนสุดท้ายก็ทำงานจนจบพ่อเราก็ได้ไปที่วัดพระท่านรีบเรียกพ่อให้ไปหาทันทีแล้วบอกพ่อเราว่ามีผู้ชายตัวดำสูงใหญ่เดินตามพ่อเราอยู่หน้าตาโกทอนแค้นมากซึ่งลักษณะนั้นตรงกับที่เราเห็นเลยเขาคงไม่มีที่อยู่พระท่านจึงไปตั้งศาลให้เขาอยู่แทนที่อยู่เดิมที่เราไปตัดของเขาค่ะวงเล็บเปิดจบวงเล็บปิด